ครับวันนี้เราจะมาสอนใช้โปรแกรมอัดหน้าจอนะครับสำหรับคนที่อัดหน้าจอไว้เพื่อจะเก็บไว้สอนหรือไว้แนะนำเพื่อนนะครับว่าขั้นตอนอะไรต่างๆจะทำยังไงเนี่ย แนะนำโปรแกรมตัวนี้ครับที่ชื่อว่า XRecorder นะครับสำหรับ Android นะครับ กดเข้าไป1ทีนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ฮะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็มันจะมีปุ่มแดงๆนะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วมันก็จะเริ่ม record แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราสามารถใช้แอปตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะวาด อย่างนี้ได้เลยนะครับ กดอีกทีนึงมันก็จะหายไปนะครับ เราก็ record ตามปกตินะครับ อยากจะสอน อะไรยังไงเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาได้เลย นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะหยุด นะครับ หรือจะหยุดบันทึกเนี่ยนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็ เอามาดูตรงแปรงก่อนดีกว่านะครับ แปรงเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นแปรงอย่างนี้เราสามารถวง อย่างนี้ได้นะครับ หรือเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะง่ายเนาะ นะครับ เป็นวงกลมก็ได้นะครับ อย่างนี้ นะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ กดแบ็กกลับนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยว่าจะ หยุดบันทึกก็กดตรงสี่เหลี่ยมหรือว่าตัว stop ตัว